Say hi กับวัยรุ่นชาว Mobile Legends ไมบอกทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ใหม่ Nolan พ่อไลลา โอเค ผมบอกเลยว่าตัวยังโหด จากที่ผมได้มา 3 ID นะ win rate 100% ID ละ 10 กว่าตา ผมบอกเลยว่าตัวยังโหด ไอเทมแบบชิ้นครึ่ง 2 ชิ้นก็สามารถแบบ solo queue แบบได้ยับๆแล้วอะเดี๋ยวผมจะสอนนะ เทคนิคการ combo อะไรต่างๆอะแล้วก็รวมถึงการออกไอเทมนะ โอเค จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอเค เรามาดูกันที่ไอเทมของ Nolan ก่อนเลยนะครับ ไอเทมของ Nolan เริ่มแรกผมต้องมาเป็นนี้นะ ดาบเจ็ดคาบสมุทรผมจะออกมาก่อนรองเท้านะครับ รองเท้าอันนี้ผมจะขึ้นเป็นชิ้นเล็กไว้นะ ถ้าเป็นรองเท้าอันนี้ผมจะใช้เป็น2แบบนะครับ ถ้าสมมติแบบว่าตัวเขาเป็นแบบตัวที่เขามีดงมี dash อะไรเงี้ย หรือตัวที่เขาไล่ยากๆอ่ะ ผมจะใช้เป็น smite ฟ้านะ แต่ถ้าอย่างเช่นตัวขาตายหรือตัวที่แบบเราไล่ง่ายๆอ่ะ อันนี้ผมจะใช้เป็น smite แดงนะครับ โอเค smite แดงเอาไว้แบบเติม damage เอาให้แบบเขาตายแน่นอน 100%นะ smite ฟ้าก็เอาไว้ไล่เขานะ โอเค ชิ้นแรกก็มาเป็นดาบเจ็ดคาบสมุทรนะครับ อันนี้เราก็จะเอาเจาะเกราะนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของดาบเจ็ดคาบสมุทรที่ตีแล้วติด slow อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นเจาะเกราะนะครับ อันนี้ก็จะมาเพิ่ม movement speed ของเรานะ แบบเรา combo เราจะได้เข้าออกไวนะ เพราะว่า Nolan เขาจะเป็นตัวเข้าชุดๆนะครับ แบบเล่นประมาณผ่า 3 มิติออกผ่า 3 มิติออกอะไรประมาณเนี้ย แบบ combo ชุด 2 ชุดออก ไอเทม 2 ชิ้นนี้ก็จะเป็น core item ของ Nolan นะครับ คือดาบเจ็ดคาบสมุทรแล้วก็นี่นะ เขียวม่วงนะครับ อันนี้จะเป็นของเซตผมนะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ ดาบเขียว ดาบเขียวนี้ผมจะมาไว้เร่ง damage ตัวเองนะครับ แล้วก็เอามาแก้พวกบางตัวด้วยนะ แบบกลางเกมปุ๊บเขาออกพวกแบบแผ่นรองขาเหล็กเกราะผู้กล้าอะไรพวกเนี้ยเราก็จะแบบอาจจะตีไม่ค่อยเข้าแล้ว อันนี้ผมก็จะแบบเลือด 50% Nolan เขา burst ไวอยู่แล้วนะครับ เลือด 10%ปุ๊บ damage เพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะมาแบบเสริม damage ตัวเองนะ ต่อมานี้ก็จะมาเป็นเจาะเกราะนะครับ อันนี้ก็แน่นอนว่าถึงเขาจะมีตัวบางหรือไม่มีตัวบาง อันนี้ผมก็จะออกหมดนะ ไว้แบบเร่ง damage ประสิทธิภาพการเจาะเกราะให้แบบถึงที่สุด เจาะเกราะ3ชิ้น ต่อมานี้ก็จะเป็นของกันตายตัวเองนะครับ อันนี้สามารถเลือกได้นะ นี่3ไอเทมชิ้นนี้เลย ถ้าอยากได้ damage หรือว่าแบบอยากได้กันเวทด้วยก็อันนี้มาเป็นดาบเหลืองนะครับ แต่อยาก play safe ก็เป็นกันตาย หรือว่าถ้าทีมเขามีฮายาบุสะแบบตัวแก้ Nolan อย่างเงี้ย ก็มาเป็นคาถาเหมันนะครับ อันนี้ก็เลือกดูกันเอานะ ผมแนะนำว่าถ้าเจอแบบตัวแก้ Nolan อย่างเช่นแบบฮายงฮายาแปสแต่ถ้าเจอแปสเซียผมแนะนำให้เป็นดาบมฤตยู แต่ถ้าเจอฮายาผมแนะนำให้เป็นนี้ดีกว่า หรือว่ามาทิวดา แนะนำให้เป็นคาถาเหมันนะครับ โอเคเซตไอเทม Nolan ก็จบแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็น emblem นะครับ emblem ของ Nolan อันนี้ผมใช้เป็น stat ของนักฆ่านะครับ อันแรกผมก็จะมาเป็น burst damage 3ทีนะ แล้วก็ติดเผาไหม้ อันนี้แบบเติม damage ได้ดีมาก ส่วนช่องที่ 2 อันนี้ผมจะมาเป็นฟาร์มไวนะครับ อันนี้ช่องที่ 2 เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเป็นฟาร์มไวแบบผมก็ได้ หรือว่าจะมาเป็นอันนี้ก็ได้นะ เมื่อศัตรูอยู่ตัวเดียวโดน damage เพิ่มเติม 5%ครับ แต่เนี่ยที่ผมเอาฟาร์มไวมาเพราะว่าผมจะมาเวทป่าศัตรูด้วยนะ แบบให้เขาเกิดยากๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะแบบฆ่าได้ปุ๊บ snowball วิ่งได้เวทป่าเขาระเบิดหมด โอเค ต่อมาก็จะเป็นนี้นะครับเจาะเกราะนะ emblem ของ Nolan อันนี้ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนคาถาต่อสู้ก็มาเป็นมือฟาร์มครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปแนะนำ skill แล้วก็ trick แล้วก็เทคนิคของ Nolan นะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอเค ผมจะมาแนะนำ trick แล้วก็เทคนิคแล้วก็แนะนำ skill ของ Nolan กันนะครับ อันนี้ผมจะข้าม passive ไปก่อนเลยนะ เริ่มแรกจะเป็น skill 1ครับ skill 1จะเป็นการเลือกปาดไปข้างหน้าระยะสั้นๆนะครับ ปาดปุ๊บ Nolan จะนี่นะ นี่สร้างรอยแยกมิติ skill 2ก็จะเป็นการ dash ไปข้างหน้านะครับ นี่ อันนี้ก็ basic ไม่มีอะไรมากนะครับ dash โดนก็มี damage ฟันโดนก็มี damage นะ ต่อมาส่วน ulti ของ Nolan นะครับ จะเป็นการฟาดรอยแยกไปด้านหน้านะครับ3อันนะ จากนั้นตัว Nolan ก็จะกระโดดถอยหลังมานะครับ นี่นะ แค่นี้เลย โอเค เดี๋ยวผมเปิดเป็นโหมดลด cooldown ก่อนนะ นี่ ไม่ว่าเราจะใช้ระยะไหนนะครับ Nolan ก็จะกระโดดไปทางด้านหลังนะครับ นี่นะ เห็นวงสีฟ้าไหมครับ วงเนี้ย นี่นะ วงสีฟ้า Nolan จะกระโดดไปตามวงนี้นะครับ แค่ระยะวงนี้นะ แต่ถ้าเป็นวงสีม่วงอันเนี้ยที่เป็นของ passive อ่ะ อันนี้จะเป็นระยะ ulti ของ Nolan นะครับ นี่ อันนี้สมมติผมใช้ใกล้นะ Nolan ก็จะกระโดดไปถอยหลังปุ๊บประมาณนี้ ใช้ไกลๆใช้ระยะไหนยังไง Nolan ก็กระโดดไปครับ ulti ของ Nolan ไม่ได้ดีแค่การสร้างนี่นะพื้นที่ แล้วก็กระโดดถอยหลังนะครับ ยังสามารถล้าง buff CC ได้อีกนะ สมมติ Nolan โดนเซเบอร์ยกอย่างเงี้ย หรือว่าโดนอย่างเช่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเลย อย่างเช่นโดนหลอดเนี่ยครับ Nolan สามารถกดแก้ได้เลยนะ debuff ต่างๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมตีให้แป๊บนึง อันนี้มันมีประโยชน์มากเลยนะ แล้วก็รวมถึง trick เล็กๆน้อยๆด้วย เห็นไหมปุ๊บ ยังไม่ทันในนี่เลย Nolan กด ulti ปุ๊บกระเด้งออกมาเลย ดูใหม่ก็ได้ เดี๋ยวรอหลอดฟาดใหม่นะครับ โอเค ทุบละ กระโดดปุ๊บ ulti เห็นไหม แก้ได้เลย เป็นไง ulti Nolan โคตรเจ๋ง ต่อมาจะเป็น passive ของ Nolan นะครับ passive ของ Nolan อันนี้มันจะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นการระเบิดวง ส่วนที่ 2 จะเป็นเรื่องของ Energy ส่วนที่ 3 จะเป็นนี่ครับ เรื่องของการโจมตีธรรมดา เอาเรื่องของการโจมตีธรรมดาก่อนนะครับ เมื่อ Nolan ตีครั้งแรกเห็นไหมครับ จะเป็นมิตินะ แต่ถ้า Nolan ใช้แบบมิติโดนมิติอ่ะ เห็นไหมมิติมันก็จะระเบิดออกนะครับ นี่นะ นี่ เห็นไหมมิติมันก็จะระเบิดออก แล้วก็จะดูดศัตรูเล็กน้อยด้วยนะครับ แล้วก็มิติอะครับ ถ้าสมมุติศัตรูเดินผ่านใช่ไหมศัตรูจะโดน slow 30%นะครับ แต่ถ้ามิติระเบิดนะครับ เห็นไหมมิติเขาจะดูดศัตรูมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้ดูนะ ผมจะวางมิติไว้ปลายๆตรงขาจูล่งนะครับ แต่จูล่งจะโดนดูด นี่เห็นไหม จะเคลื่อนที่มาเล็กน้อย โอเค ต่อมาถ้ามิติชนมิติอะครับ เห็นไหมนี่มิติชนมิติ Nolan จะได้รับ Energy คืนนะครับ 15 หน่วย skill ของ Nolan อ่ะเขาจะใช้ Energy 25 หน่วยนะครับ ต่อ skill ไม่ว่าจะเป็น skill 2 หรือว่า skill 1 แต่ ulti จะเป็น skill เดียวที่ไม่ใช้ Energy นะครับ นี่นะ นี่ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมใช้ไปก็ครึ่งหลอดแล้ว และเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า Energy ของ Nolan เห็นไหมครับ มันมีอยู่ 4 ขีด 1 ขีดก็คือ 25 นะครับ ตีซะว่า 1 ขีดเราใช้ skill ปุ๊บ เห็นไหมได้ครั้งหนึ่ง นี่ก็สรุปได้ว่า Nolan อ่ะ ถ้าใช้ skill ไม่โดนอะไรเลยอ่ะ ก็จะใช้ได้ประมาณ 4 ทีถึง 5 ทีตาม Energy รีนะ แต่ถ้าเราใช้นี่แตกปุ๊บ ก็จะฟื้นฟู Energy มานะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ยจะใช้ได้ประมาณ 3 ทีนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ก็คือหมดแล้ว ซึ่งเพราะฉะนั้นเพื่อมา combo กับ passive นี้ Nolan จะต้องมี buff blue นะครับ ถ้า Nolan มี buff blue อะ Nolan จะสามารถระเบิดมิติได้ถึง 8 ครั้งเลยนะ บอกเลยว่า 8 ครั้งนี่ damage เยอะมาก คืออย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเล่นไปเลย 8 ครั้งนั่งลำอยู่เงี้ย แต่ทีเนี้ยถ้านั่งลำอย่างเงี้ยตัว Nolan เขาบางนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะสอน combo นะ เดี๋ยว passive ให้หมดก่อน โอเค passive การโจมตีปกติของ Nolan นะครับ เห็นไหมมันจะมี cooldown ใต้ล่างนะ อันนี้ถ้าการที่ไม่ให้ติด cooldown อะครับ ก็คือ Nolan ห้ามโดน damage ต่อฮีโร่ศัตรูนะ แล้วก็ห้ามทำ damage ต่อฮีโร่ศัตรูด้วย นี่ ไม่ว่าจะเป็น skill หรือตีธรรมดาเห็นไหม มันจะ reset นะ มันจะไม่เสร็จสักที เนี่ยดู ปุ๊บ แต่กับ creep ป่าได้นะครับ ดู เห็นไหมตีกับ creep ป่า passive ของ Nolan ก็จะแบบ reset นะ โอเค skill ก็แนะนำหมดแล้วนะครับ ก็คือปาดถ้าโดนปุ๊บศัตรูก็โดนดูด แล้วก็โดน slow เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะ re energy ให้กับ Nolan ในที่เนี้ยอันนี้มันจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำคัญเลยนะ ถ้าสมมติประตูมิติของ Nolan นะครับ สมมติเพื่อนๆทำระเบิดแบบว่า 2 อันใช่ไหมปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็นแบบว่า damage 2ครั้งนะครับ แต่เพื่อนๆทำระเบิด 3 ครั้งปุ๊บ มันก็จะระเบิด 3 ชั้นนะ นี่เห็นไหม damage ก็จะซ้อนกัน 3 อัน โอเค นี่นะ นี่อาจจะดูยากๆหน่อย แต่ทีเนี้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือว่าผู้พัฒนาตั้งใจนะ มันเขียนไว้ว่าระเบิดครั้งแรกอาจจะ damage แบบมากที่สุดจะเป็นปกติใช่ไหมครับ ส่วน damage ครั้งต่อไปอ่ะ damage จะลดลง 40% แต่ทีเนี้ยพอผมลองทำไปเล่นๆปุ๊บอะพอผมลองศึกษา Nolan ไปดูใช่ไหม ปรากฏว่า damage ครั้งที่1อ่ะแรงจริงปกติ damage ครั้งที่2โดน drop แต่ damage ครั้งที่3อ่ะกลับไม่โดน drop นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จะให้ดูยังไงอ่ะแบบว่ามันต้องกด replay ย้อนหลังดูอะครับ มันถึงจะรู้นะนี่ ว่าระเบิดครั้งที่3ของ Nolan อ่ะ มันเหมือนมัน bug หรือมันยังไงไม่รู้อ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย damage 390 แล้วคือใหม่ครั้งหนึ่งโอเค ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ combo นะครับ ผมบอกเลยนะว่า Nolan อ่ะ ถ้าของถึงในระดับหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะ set core item ให้กับ Nolan ก่อนนะ ของจะประมาณนี้ Nolan ก็สามารถฆ่าคนได้แล้วนะครับ นี่ดาบเจ็ดคาบแล้วก็ขึ้นเป็นชิ้นเล็กอันนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถฆ่าคนได้แล้วนะ แต่ยิ่งมีเคียวเขียวนี่แค่2ชิ้นอ่ะ อันนี้ก็สามารถฆ่าคนได้แล้วนะ ทีนี้วิธี burst ของ Nolan นะครับ อันนี้ผมจะสอนเป็น combo นะ มันมีเป็น burst เติม damage เพื่อลำ แล้วก็ burst damage เพื่อออกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมใช้เพื่อออกแหละ เพราะว่าตัว Nolan เขาบางไง แต่มันแรงอยู่แล้วไง เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อ แล้วก็วิธีการเล่น Nolan นะครับ Energy ไม่ต้องเต็มก็เล่นได้นะครับ เนี่ย Energy สักครึ่งหลอดเงี้ย อันนี้ผมจะสอนเลยนะ passive ของเราเนี่ยมันจะเป็นระยะตีไกลๆใช่ไหม สมมติจูล่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหม แต่เราแบบเราอยู่ตรงเนี้ย เราสามารถ dash เข้าไปตีเขาได้นะครับ ดูนะวิธีการ combo กด skill 2ไปปุ๊บ วิ่งไปใช่ไหมครับ กดตีธรรมดา แล้วกด skill 1โป๊ะ แล้วกด ulti ออกมา แค่นี้ แล้วก็วิ่งออกนะครับ อันนี้คือการ burst damage นะครับ แบบไวๆ damage มันก็จะแบบสิ้นสุดอยู่แค่ตรงนั้นนะดูใหม่นะครับ ดูใหม่ เอาแบบไวๆนะ โป๊ะ แค่นี้ ดู damage รวมครับ 7,000 โอ้โห คือแบบเยอะจัด เยอะจัดๆดูใหม่ก็ได้นะครับ damage เผื่อเมื่อกี้มัน bug ผมไม่รู้นะว่ามัน bug หรือเปล่า แต่ที่รู้แบบ step นี้คือแบบ damage แรงมาก อันนี้คือแบบยังไม่ full combo นะครับ เนี่ย 7,300 คือแบบแรงมาก อันนี้คือ combo เข้าออกนะครับของ Nolan ต่อมาจะเป็น combo แบบ burst damage ที่แบบว่าเราจะวิ่งเข้าไปลำครับ ถ้าสมมติแบบเขาเป็นแท้งหรือเขาสู้เราไม่ได้อย่างเงี้ย ก็คือใช้ step เดิมได้นะครับ ลากไปปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็พุ่งเข้าไปปาดต่อสักทีแล้วก็ออกเลยนะครับ นี่ แค่นี้ เราจะระเบิดใส่เขาประมาณ 3 รอบนะครับ ถ้าเป็น combo เนี่ย ระเบิด skill 1 skill 2โอเค เดี๋ยวผมเอา buff blue แป๊บนึงนะ โอเค นี่ครับครึ่งหลอดปุ๊บ อันนี้ผมจะรำ combo แบบยาวๆเลยนะครับ ปุ๊บ ปาดไป โอเค ออก พอเราดูว่าแบบว่าเล่น Nolan อะเราต้องกะ energy แบบว่าเหลือข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายเราต้องเก็บไว้ออกนะ เก็บไว้ออกจริงๆ แล้วก็2ข้อสุดท้ายอะเก็บไว้ออกนะครับ เพื่อแบบเราต้องการดูด้วยว่า dash เดียวอะมันพอหรือเปล่า โอเค แต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นในคลิปอะครับที่ผมเล่นอะผมก็จะใช้ combo นี้นะ ปุ๊บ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  แค่นี้เขาก็ตายแล้ว ออกมาเลย นี่นะ ในเคียวม่วงเราก็จะติดนะครับ เขาจะจับเราไม่ได้นะ ถ้าเป็นตัวบางเนี่ยโดนแค่เนี้ยตายแล้ว เนี่ย combo แล้วถ้าแบบเพื่อนๆไม่มี ulti ใช่ไหมครับ หรือว่าแบบประมาณเวล3อยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบเพิ่งฟาร์มใหม่ๆเลย มี blue Nolan ก็บวกได้นะครับ แบบมาปุ๊บปุ๊บ ตีปาดโต๊ะฟึบ passive ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าสู้กับฮีโร่อะ ก็คือ passive มันจะไม่รีนะ เลยมีโอกาสใช้ได้แค่ครั้งเดียว ต้องรำ skill 1 skill 2โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ trick แล้วก็เทคนิคของ Nolan แล้วก็ combo บอกเลยว่าแบบโคตรแรง โอเค เราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า let's go โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เรื่องแรกเอา skill 1นะ แต่ผมดูก่อนว่าตัวเขาเป็นตัวอะไร โอเค มีตัวเข้า ถ้าเป็นตัวเข้าอย่างนี้ ผมจะไม่ใช้ smite ฟ้านะ ผมใช้เป็นไม้แดง อันนี้ เดี๋ยวผมจะเซตมาเป็นอันนี้เลยนะครับ กระบองเจาะเกราะ โอเค ฟาร์มเลยนะครับ เทคนิคการฟาร์มของ Nolan ก็คือใช้ passive ไปก่อนนะ ถ้าสมมติ passive ไปปุ๊บ เราใช้ skill 1แล้วมันจะมีจังหวะที่ passive เราติด cooldown ครับ มันต้องใช้ skill 1อีก โอเค อย่างนี้ผมจะปาดไปนะ แล้วก็เดินไปเวท Nolan อีกทีนึงเลย โดน โดนไปรุ่นโดน ตุ้ม เอาแบบไล่ให้สุดอะ เฮ้ย ไม่ตาย โอเค ปาด เอาคีไปนะครับ มาทิศสวยนะน่ะ สามปาดไปวัยรุ่น โอเค ผมกลับไปฟาร์มก่อน ฟื้บปาดตรงนี้ เสร็จปุ๊บ ลาก โป๊ะ โอเค หมีตายพอดี นี่ครับ ตีไปเรื่อยๆ ค่อยๆ บริหาร energy นะ ฟัน passive แล้วก็ฟัน skill ถ้า passive ไม่มีก็ใช้ skill 2แบบคู่ skill 1ไปเลย มันจะประหยัด energy นะครับ โอเคเลนล่างว่าง ไม่มีตัวเหรอเลนล่าง อ๋อ มาทิศ แตกเดี๋ยวไปรุ่น ผมจะไม่เคลียร์คีปนะ บูผมหมด เดี๋ยว เอ้ย ชุบ เฮ้ย คากุ โอเค เซตมาเป็นดาบนี้ก่อนนะครับ ผมจะเล่นเป็นเซตจอกก่อนนะ โนแลน เด็กเกมเขามีแต่ตัวบางๆได้เดี๋ยวชุดเดียวหายเลย โอเค ก็ลากไป นี่ครับ passive มาปุ๊บ ผมรอ ปาด โอเค ไม่เป็น energy ฟาร์มไว้ด้วยนะ อันนี้คากุเขาน่าจะมาปะแม่คากุก็มาทิศ ผมลากมาก่อน โนแลนเหรอ โห ผมต้องเอาสักตัวแล้ว เดี๋ยวนะ มาทิศแตก สวย รอก่อน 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 รอ passive เราเด้งนะ โอเค อย่างนี้ต้องไปบูโนแลนเขานะครับ บูเขาเกิด ที่ไม่ติดเห็นไม่เป็นไร มานี่วัยรุ่น แตก เรียบร้อย เวทไปดิตึงๆ แตก สวย คิวกันยับยับเกมเนี่ย ผมบอกเลย เอาลิโทก่อนนะครับ ได้เปรียบ ในพื้นที่น้ำ ทำให้เราวิ่งไวนะ ตีต่อไป ไม่มีสมัยด้วย โอเค ได้ สวย เดี๋ยวผม มาบวกกัน โอเค พอได้ เก็บค่าสมุดเสร็จปุ๊บ ออกเป็นจอกเกาะอีกนะครับ เจาะแบบให้สุดเลย ปาดสวย ลาดคิว แจมแจม คากุระโอเค passive เรามาละ ปาดปุ๊บปุ๊บปึ้งติดักหน้าเรียบร้อย ปาดต่อ <laughs> ไม่ต้องหนีวัยรุ่น แล้วผมทำรอยแยกไม่แตกโอเคไม่เป็นไร วิลเลียมบนโดนยับเลย โอเคค่อยๆบริหาร energy ไปนะครับ โอเคคลิปไปเลยเท่านั้นแตกสวย Nolan โอเคผมไป ทำอะไรเพื่อนเราวัยรุ่น มีตัวมานะครับ โอเคผมค่อยปาดรอยแยกให้แตกนะ เอ้ยไม่มี energy โอเคออก อุ้ยเกือบตายแล้วมาทิต เสียดาย โอเค ถ้าออกเป็นกระบอกเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นรองเท้าเลยนะครับ เอาไว้วิ่งแก๊งนะ ต่อมาก็นี่เลยนะเคียว โอเคชูอยู่กลางเดี๋ยวผมจะคีบแบบนี้ให้เพื่อนก่อนนะครับ โอเค ชูวิ่งขึ้นบนนะผมจะฟาร์มเลส แป๊บนึง เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะเทคนิคประหยัด energy โอเค เสร็จแล้วเนินบนมีประเด็นอีกแล้ว แล้วนั่นเขามี buff ไหม โอเคเรามองไม่เห็น ไม่ทันเคมีด้วย ถ้างั้นผมต้องไปตบเขาละ เตลไปนะครับ ตายสวย สับทีขาดเลยนะขาดครึ่งเลย เดี๋ยวผมจะให้บัฟเขารีนะครับโอเค ข้างหน้าเราได้เวทได้ โอเคตีไป เดี๋ยว passive เราจะมานะ โอเคแล้วก็ปุ๊บเหมือนเดิม ฟาร์มก็ประหยัด energy หน่อยนะครับ สมัยไปเลย สมัยแดงนี้ผมเอาไว้ combo กับ ulti นะตอนออก เดี๋ยวพอตอนกลางเกมเดี๋ยวจะ burst damage นะครับ แบบ เราไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยงด้วย โอเคต่อมาก็ดาบเขียวเลยนะ หลังจากได้ดาบเขียวว่าน่าจะสบายละ อย่าไปรุ่นอย่าไม่ให้ เฮ้ยคากุ อุ้ยคากุเขา skill 2ออกโอเคไม่เป็นไรเฮ้ย Nolan ไปต่อนะไปต่อนะผมใส่ต่อนะ แบบผมดูดันจัดเลย อย่าทำเราวัยรุ่นมาทิศ ฟึบฟึบฟึบสมัยสวย ไปต่อ แตก เรียบร้อย โอเคผมจะดันกลาง ได้สเปซมาเยอะขนาดนี้ละ เดี๋ยวนี้ก็เก็บ energy ไว้ก่อนนะครับเผื่อเขามานะนี่ไง มาทิศรอเขาแข่งรอบสอง แตก โดนเราไปดิคอมโบ passive 1-2นะอันนี้ผมจะไปต่อคากุระต่อนะครับโอเค เขาไม่กล้านะ เดี๋ยวผมไปเก็บงานด้านบนดีกว่า เดี๋ยวเราจัดให้วัยรุ่น โอ้โหแต่เพื่อนเราขนาดนั้น เพื่อนเราขนาดนั้นเดี๋ยวเราก็จะขนาดนี้ให้เฮ้ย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  สวยแตก เราแยกเราไปดิ คากุ ผมไม่น่าเอาได้นะได้ปะวะ เดี๋ยวรอเขาแหลมก่อน ยากละ โอเค ฟาร์มไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทิศวัยรุ่นทำไร ตุ้ม ชุบตุ้มชุบ ตุ้ม แตกสวย โอเคเฮ้ยเรียมบนมีไฟ เดี๋ยวไปทำเทคนิคเดิมนะครับ ประหยัด energy เรานะ ผมเคลียร์บนเสร็จเดี๋ยวผมเอาหลอดเลยเพราะว่า8นาทีจากเต่าจะกลายเป็นหลอด แก๊งให้มันจบๆเดี๋ยวรอ passive แป๊บนึงนะครับ คาโตสวยมาทิศ แตกเดี๋ยววัยรุ่นสวย มอสโคป มาเล่นไล่เพื่อนเรานะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโดนวงสโลเขาสวยเฟรมช็อตเอ้าเขายังไม่เอาบูด้วยเราเล่นไม่บูนี่เล่นยากนะผมบอกก่อน โดนเวทเลย เวทเสร็จปุ๊บไม่ปานีหลอดต่อ ชุบชุบโป๊ะ ชุบ ใช้ประหยัด energy ไป เอาติดเติม energy ก็ได้นะครับเอาจริงๆอ่ะ ว่าไม่การระเบิดไง เข้าแล้วออกเติม energy ได้ โอเค อันติเรามาละเดี๋ยวเราวิ่งไป burst ต่อ ชูหน้าตายเลยมั้งสวยเดี๋ยวเรา passive มาก่อนนะครับ ชิ้นต่อไปอันนี้เลยที่ผมออกอันนี้มากันตัวเองไว้ก่อนดีกว่า ได้เกาะนะ ใจเย็นสิวัยรุ่น สหายวัยรุ่นมาทิศ มันก็จะเจ็บหน่อยนะมาทิศมันก็จะเจ็บหน่อยนะ ทีมตรงข้ามเขางงแงอะไรกันไม่รู้อะ เฮ้ยอย่างนี้ผมแตกว่ะ ชุบเอาติออกมา ฝับ ปาดหนองไว้ ฟุบคากูเดี๋ยวปลาล่มโอเค play safe ตัวเองก่อน โหเล่นพลาดเกือบตาย ดีนะครับ ulti ของเรามันแก้ซีซีได้อะ ไม่งั้นอาจจะแตก โอเคเราเริ่มมีแต่ assist แล้วเริ่มโดนเพื่อนลาดแล้ว ตัวใหม่ผมบอกเลยว่าเล่นโกงเล่นมันจัด เล่นบนมอส โป๊ะ โอเคนะตาดัก passive เรามาละ เดี๋ยวเราวิ่งใส่นะ เฮ้ยเขาไม่เอาเราแล้ววะ ฟุบพุ่งออกก่อน โอเคมาทินงัดครั้งสองไปแล้ว ตุ้มระเบิดหายคู่เลย โอเคไม่เอา เดี๋ยวรอ passive เรามานะเดี๋ยวตบชู step เดิมแบบเมื่อกี้เลย เฮ้ยแต่เพื่อนเราโดนโอเคชูไม่โดน โอ้มอสเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เดี๋ยวไปหาฟาร์มเติมเลือดก่อนเรามีบับบูนะค่าคีไปได้เลือด โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทิศ เกือบแล้วเกือบเดินผิดลายแล้ว เกือบได้ตายแล้ว ผมว่าผมไปกดดันป้อมบนดีกว่า เฮ้ยมาทิศมอส หนีไม่ได้อะ บัฟผมหมดด้วย เกมนี้ผมว่าต้องหลอด12ป่ะมันถึงจะ จบป้อมในได้ ว่าเขาเดฟกันดีมากเลย หรือว่าทีมผมเขาไม่ดันคีปไม่เคลียร์ป้อมกันวะ โอเคเดี๋ยวผมเข้าหลังนะครับ โอเคเอาป้อมสวย ตามสูตรตามแผนโอเคมาทิศแตก เดี๋ยวเรา passive มานะเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปปาดอีก ตัวไหนดีหน้ารอบนี้ มอสคอปตุ้ม เรียบร้อยอย่างแรง เลือดไม่เต็มด้วยนี่มอส เขาเอาบูไปแล้วเดี๋ยวผมเอาหลอดนะ โอเคตีหลอดเลย ตบโป๊ะ ประหยัด energy นะครับ ดู energy เราจะได้เพิ่มมานะ พยายามดู passive ไว้นะครับเฮ้ยสมัย วิ่งเกือบ ออกมาสวยแตก เฮ้ยอะไรอะคลาสสิกหลอด เอาหลอดออกก็ได้นะ ร้องอะไรกัน โอเคโหเมื่อกี้ดาบเราเด้งนะครับ ดาบสีฟ้าที่เราซื้อมาเนี่ย ไม่งั้นผมอาจจะตายได้นะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมรอ buff แล้วเดี๋ยวรีบไปเติมเพื่อนเลยนะ เกียร์คลิปเกิดแล้วปาดโป๊ะ ไม่ต้องอีกทีหนึ่งปาดสวย เดี๋ยวรอสัก energy สักครึ่งหนึ่งนะครับ energy ครึ่งหนึ่งเนี่ยผมว่าเนี่ยโนแลนเล่นได้แล้ว มาทิศ เราน่าเอาได้นะ ตุ้มหูมอสก็ตายเอ้าเราตายแทน แย่ละ โอเคเราเกิดแล้วเพื่อนไฟกันสนุกเลย รีบไปเร็วฟึบ ใช้แดชจนกว่า Energy จะถึงครึ่งหลอดนะครับเห็นไหมมันจะมีกำกับอยู่ โอเคแล้วก็กะเอาเลย โอเคดาบเหลืองมาแล้วของกันตายแล้วนะ เซฟ ผมจะลองเหมือนเดิมไม่น่าจะได้มั้ง ดูของเขาแป๊บ ของเขาก็เริ่มเยอะแล้วแหละ โอ้โหแล้วไม่มีบูได้ไงนี่ก็เล่นเสี่ยงเลย แต่เราก็ทำกลายเป็นเกมตึงไปแล้วซะด้วยดิคนตีบ้านไม่ตีบ้าน โอเคเดี๋ยวไปเอาพับก่อนได้เขาก็อยู่ในนั้นแหละ เราก็จะล้วงยากๆหน่อยนะ ตบปึ้ง ตบ เฮ้ยอย่าแย่งพับเราคาโต ของสำคัญเลยเนี่ยกันหลิง เลนกลางเล่นกลางผมว่าผมลองเบิร์สสักทีนึงดีกว่า ไม่ได้รู้ไปเลย เฮ้ยเกือบแล้ววัยรุ่น มอดินแอดลองเชิง มาทิส อยากปาดคนว่ะแต่เขามี skill หนีหมดเลย เอาไงดีเอาไงดี อีกใจนึงก็อยากได้หลอดนะ มาทิสแตกสวย โอ้โห Nolan เขาก็แรงนี่หว่า ผมไปเอาหลอดดีกว่าอย่างเงี้ย แรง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  โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโป๊ะ โป๊ะ สวยวัยรุ่น โอ้ ต้องหาเลือดอีกนะ แบบ ulti เราเล่นแรงมากเลยผมโดนขอยทีนึงก็แรงจัดเลย ตุ้มอุ้ยมอสมีกันกายโอเคผมออกเลย ผมจะไม่เสี่ยงอะไรทั้งนั้น โอเคโล่เหลืองเราแตกนะ เดี๋ยวขายเหลืองเลย ขายเหลืองออกเป็นตายเกิดนะครับ มีเงินซื้อแช่แข็งไหมเนี่ยไม่มีอีก แย่ละ อุ้ย เกือบแตก ทีมเราเขาไม่ได้ยิงอ่ะเสียดาย ตัวตีบ้านเราเป็นไลลาใครเล่นอะ โอ้คนไทยแต่ดูแล้วไม่น่าใช่ไทยปะ น่าจะเพื่อนบ้านเราทองดาว เป็นมาบินกะลาบาตึงๆ โอเค ตามไป โอ้คลิปยาวแน่เลย Nolan 18 คิว โอเคเยอะอยู่ได้ ปึ๊บ ไปจบต้องเอามอสว่ะถ้าเอามอสผมว่าจบได้ ต้องสมัยแดงนะ ไม่แดงเลย Nolan แตกสวย เรา11วิ ชูแตกแตกปะแตกดิ เราบางจัดเลยตอนเนี้ย หน้าตาสวยเพื่อน แตก โดนคอมโบนี้แตกกันหมด ที่บ้านสวย GGWP โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ Nolan ตัวใหม่ที่แบบโคตรพิ้วโคตรโหดบอกเลยว่าคอมโบอย่างมันโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะถ้าผมเล่นเป็นแต่ผมจะเล่นให้โอเคไปละเจอกันบ๊ายบาย